สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเขยอีสานใต้คือเก่าเนาะค่ะก็คือเก่าต้นงวดก็สิมีคลิปมาให้เบิ่งคือเก่าก็คือคลิปปฏิทินเงินล้าน ปฏิทินเงินล้านงวดที่แล้วก็มีคนแปลถูก แล้วก็อาจจะถูกไปเนาะค่ะก็คือปฏิทินจีน แปลเป็นสี่หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่ผู้ใดแปลถูกก็รับโชครับทรัพย์ไปเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นเลขไขว้กันสายตาแต่ละคนอาจสิมองเห็นบ่คือกัน ผู้ใดมองเห็นก็ ตรงๆก็ได้โชคกันไปเนาะค่ะส่วนปฏิทินหลวงปู่สวงก็ เข้าเลขเข้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดคือกันมีเลขเจ็ดแล้วก็มีเลขหนึ่งหันมองดีๆเนาะค่ะที่คำเกี่ยวลงให้เบิ่งแต่ปฏิทินจีนปฏิทินเงินล้านก็คือสามตัวเนาะสี่หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่ค่ะ ปฏิทินเงินล้านนี่แตกสามโตมาสามงวดติดแล้วเนาะค่ะก็คืองวดที่ หนึ่งเก้าหกก็คือปฏิทินจีนแตกสามโตพอมางวด แปดศูนย์เจ็ดก็เปลี่ยนมาเป็นปฏิทินหลวงปู่สวงแตกสามโตแล้วก็พอมางวดเมื่อกี้ก็คือสี่หนึ่งเจ็ดก็เปลี่ยนมาเป็นปฏิทินจีนเนาะค่ะเดี๋ยวงวดนี้มาเบิ่งว่าปฏิทินจีนเป็นเลขตัวใดปฏิทินหลวงปู่สวงเป็นเลขตัวใด อาจสิแตกทั้งสองสำนักคือเก่างวดนี้แตกทั้งสองก็คือ สี่หนึ่งเจ็ดนี่จะเป็นของปฏิทินจีนแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งของปฏิทินหลวงปู่สวงก็แมนอยู่เนาะค่ะใช่อยู่ค่ะเพราะฉะนั้นก็สิได้มาเบิ่งพร้อมๆกันซอยกันเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่างวดนี้คำเกี่ยวบอกเลยว่าเบิ่งยากแห้ง เบิ่งยากพอสมควรเนาะค่ะแปลยากสิเป็นเลขสี่ตัวไขว้กันอยู่ ค่ะก็ซอยกันเบิ่งซอยกันตีเนาะค่ะไผมีดวงก็ สิได้ นำไปซื้อสิได้ถือเลขเนาะค่ะเดี๋ยวซอยกันเบิ่งก็คือเก่าเนาะค่ะทั้งสองสำนัก
ครับ
ปฏิทินหลวงปู่สวงค่ะเทวดาเดินดินเนาะค่ะก็ให้โชคมากตลอดทั้งปีเนาะค่ะแล้วก็ปฏิทินจีนบ้านคำแก้วปฏิทินจีนเนาะค่ะฉบับนี้งวดที่แล้วท่านผู้ชม ตีได้ตรงๆเลยก็คือสี่หนึ่งเจ็ดคอมเมนต์มาด้วยเนาะค่ะคอมเมนต์มาในคลิปแล้วค่ะสี่หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่มีคนคอมเมนต์มาหลายแต่ว่าคำเกี่ยวตีบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะก็ซอยกันเบิ่งคือเก่าเบิ่งเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาเป็นแนวทางเพื่อแพรกับท่านผู้ชมท่านอื่นนำเนาะค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมๆกันค่ะ มาเบิ่งสำนักที่ว่าแตกสามตัวก่อนเนาะค่ะปฏิทินจีนบ้านคำเกี่ยวเนาะค่ะกรกฎาคมหกห้า เฮามาเบิ่งงวดวันที่สิบหก อันเก่าเฮาบ่ต้องเบิ่งแล้วเนาะค่ะ อันเก่าก็เบิ่งไปแล้วเนาะเบิ่งอันใหม่เด้อ ท่านผู้ชมหลายท่านว่าไปอันใหม่เลยบ่ต้องมาเบิ่งอันเก่าค่ะก็สิให้เบิ่งตามที่ท่านผู้ชมบอกเนาะค่ะ ค่ะ
หกสองห้า
เบิ่งชัดๆเลยกับสิเป็น ข้างบนสุดน่าสิเป็นเลขหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เลขหนึ่ง เลขหนึ่งตรงต่อมาก็จะเป็นเลขศูนย์ หนึ่งศูนย์ สอง ข้างล่างน่าสิเป็นเลขห้ากลับหัว หนึ่งศูนย์สองห้าหรือ หนึ่งศูนย์สองเก้า ค่ะท่านผู้ชม หลักๆเลยเนาะค่ะมีเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขสองเลขห้า แล้วก็มีเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขสองเลขเก้าข้างละข้างล่างน่าสิเป็นเลขเก้ากลับหัว แต่ถ้าเบิ่งในมุมของคำแก้วและนี่คำแก้วตีให้เบิ่งเนาะค่ะตีในแบบที่คำแก้วเห็นเนาะค่ะ คำแก้วเห็นเป็นหก สองห้า หรือหกสองเก้า ข้างบนน่าจะเป็นเลขหกเนาะค่ะเป็นเลขขีดแล้วก็หก หกสองห้าหรือหกสองเก้า แล้วก็ ข้างล่างสุดน่าสิเป็น หก สี่เก้า ถ้าเบิ่งดีๆเนาะค่ะตรงกลางอาจสิเป็นเลขสี่ได้เนาะค่ะ หกสี่เก้าหรือหกสี่ห้า ถ้าเบิ่งเนาะค่ะ ถ้าผู้ชมเห็นคือกันบ่และอีกอย่างหนึ่งถ้าเบิ่งในเชิงลึกไปเลยก็คือ น่าสิเป็นเลข หก เลขเก้าเลขสี่ เลขหกเบิ่งจากข้างล่างเนาะค่ะน่าสิเป็นเลขหกเลขสี่ ข้างล่างสุดน่าจะเป็นเลขศูนย์ หกศูนย์ หกสี่ศูนย์ แต่ว่าเลขที่คำเกี่ยวมากและคำเกี่ยวมองเห็นเลยก็คือ หนึ่งศูนย์สี่ค่ะ ข้างบนเลขหนึ่งตรงกลางเลขศูนย์แล้วก็เลขสี่ ข้างล่างคำเกี่ยวไม่ได้เอาเนาะค่ะตามที่คำเกี่ยวตีเนาะค่ะหนึ่งศูนย์สี่ หรือ หกสี่ ศูนย์ ค่ะก็มีประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมท่านใดตีแตกต่างก็คอมเมนต์มาเนาะค่ะเดี๋ยวคำเกี่ยวสิสรุปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งปฏิทินหลวงปู่สวงกันค่ะ ค่ะมาเบิ่งปฏิทินหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน งวดที่ผ่านมากับคำแก้วกตีได้เจ็ดหนึ่งเก้าหรือเจ็ดหนึ่ง สองเก้าเนาะค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งเลขงวดสิบหก มิถุนาหกสิบหกกรกฎาคมหกห้าขอขออภัยค่ะท่านผู้ชมสิบหกกรกฎาคมหกห้าเนาะค่ะ ค่ะมาเบิ่งงวดใหม่เนาะค่ะ สิบหกกรกฎาคม เดี๋ยวเห็นชัดๆเลยไขว่กันอยู่สิเป็นเลขสี่โตค่ะท่านผู้ชม เลขสี่โตค่ะสองสี่ห้าแปด หรือสองสี่ห้าศูนย์ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเลขสามเป็นตัวเลขเนาะค่ะหรือจะเป็นเลขสาม สามสี่ห้าศูนย์ ที่เบิ่งเห็นเนาะค่ะคำเกี่ยวเห็นประมาณนี้เนาะค่ะสิใส่ให้เป็นเลขสี่โตเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นเลขสี่โตเกี่ยวกันอยู่ กะท่านผู้ชมกะงวดนี้ก็อาจสิลำบากที่จะต้อง ตัดเอาเนาะค่ะว่ามันสิมาตัวใด อาจสิอาจสิมาตัวที่ชัดที่สุด สองสี่ห้าแปดหรือสองสี่ห้าศูนย์ ข้างล่างสิตีให้เป็นเลขห้ากับเลขแปดหรือเลขห้ากับเลขศูนย์ก็ได้เนาะค่ะ แต่ถ้าชัดๆเลยก็คือสองสี่ห้าแปด สามสี่ห้าแปด สองสี่ห้าศูนย์ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะก็ตัดเลนเอาเนาะค่ะคำเกี่ยวที่ใส่ไว้ให้สามหางก็คือสองสี่ห้าแปดสองสี่ห้าศูนย์แล้วก็สามสี่ห้าแปด สิใส่ให้เบิ่งประมาณนี้เนาะค่ะเดี๋ยวคำเกี่ยวสิไปสรุปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะทั้งสองสำนัก ค่ะ ค่ะในคำเกี่ยวสิมาสรุปให้เบิ่งเนาะค่ะ ปฏิทินจีนคำเกี่ยวงวดนี้คำเกี่ยวออกปากเลยเนาะค่ะว่าคำเกี่ยวเบิ่งยากค่ะแต่ว่าหลักๆเลยที่มองเห็นเนาะค่ะของปฏิทินจีนก็คือหนึ่งมีเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขสองเลขห้าหรือเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขสองเลขเก้า อันนี้คือหลักๆเลยก็คือหนึ่งศูนย์สองห้าหรือหนึ่งศูนย์สองเก้า ของปฏิทินจีนบ้านคำเกี่ยวเนาะค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือปีกย่อยคำเกี่ยว ใส่ลงมาให้ตามที่มองเห็นเนาะค่ะทางผู้ชมอาจสิมองเห็นว่าหลายคำเกี่ยวก็ว่ามันหลายคือกันค่ะเพราะว่ามัน มันเป็นงวดที่บ่ชัด บ่ชัดปานใดค่ะก็คือบ่ บ่จะจะแจ้งแจ้งปานใดเนาะค่ะค่ะแต่ก็บ่แน่เนาะค่ะตีได้ก็อาจสิออกเนาะคำเกี่ยวตีได้ก็คือข้างบนน่าจะเป็นเลขหกเลขสองห้าหกสองห้าหรือหกสองเก้าเพราะข้างล่างมองได้เป็นทั้งเลขเก้าแล้วก็เลขห้า ก็เป็นหกสองห้าหกสองเก้า ข้างบนเป็นเลขหกกลางๆก็เหมือนเลขสี่ด้วยเนาะก็เป็นหกสี่ห้าหรือหกสี่เก้า อันนี้ก็คือมองได้ก็คือ จะสังเกตว่าข้างล่างนี่คำเกี่ยวสิห้อยห้ากับเก้าไว้เพราะว่ามันดูได้สองแบบเป็นห้ากับหัวก็ได้เป็นเก้ากับหัวก็ได้ เลขเก้าก็ระวังมันจะเป็นหกได้เนาะค่ะ หกสองหกหกสองเก้า ค่ะหกสี่หก ค่ะก็ลองเบิงแล้วก็หนึ่งศูนย์สี่ที่คำเกี่ยวมองมองแบบเร็วๆนะคะหนึ่งศูนย์สี่หรือหกสี่ศูนย์จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะเป็นหกสี่ศูนย์นี่ก็คือปฏิทินจีนบ้านคำแก้วงวดที่แล้วมันสี่หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะพิจารณาเบิงงวดสิบหกกรกฎาคมหกห้า คำเกี่ยวตีให้หลายๆเนาะงวดนี้ก็ขออภัยท่านผู้ชมนำเนาะค่ะ ตีตามที่เห็นเนาะค่ะ ถ้าสิบ่เอาเลยก็มันแนมเห็นก็เลยใส่ลงมาให้เบิ่งทั้งหมดที่เห็นเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็ปฏิทินหลวงปู่สวง ปฏิทินหลวงปู่สวงสิเป็นเลขสี่ตัวไขว้กันอยู่ อาจจะดูง่ายกว่าปฏิทินจีนสักเล็กน้อยเนาะค่ะกะที่เห็นชัดๆเลยก็มีเลขสองเลขสี่เลขห้าเลขแปด มีเลขสองเลขสี่เลขห้าเลขศูนย์แล้วก็ข้างบนน่าจะเป็นเลขสามได้ด้วยก็เป็นสามสี่ห้าแปด สองสี่ห้าแปดสองสี่ห้าศูนย์สามสี่ห้าแปด มันมีเลขสี่ตัวไขว้กันอยู่ ถ้าคำเกี่ยวสิตัดมาเป็นสามตัวหรือสองตัวให้มันก็สิเป็นเลขหลายหางแห้ง คำเกี่ยวก็เลยใส่มาให้เป็น เป็นสี่ตัวสี่หลักที่มองเห็นเนาะค่ะ
ครับ
ก็อาจสิ เบิ่งว่าหลายก็
ครับ
พิจารณาเบิ่งว่ามักตัวใดเนาะค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมตัดเลนเนาะก็อาจสิตัดเป็นสองสี่
ค่ะ สี่ห้า
ห้าแปด
ค่ะ
ครับ ก็คือถ้าตัดบ่หลายตัวเนาะก็แล้วแต่แล้วแต่บุคคล
ค่ะหรือหรือสิเป็นสองสี่ห้าเลขสามตัวก็สิเป็นอาจสิเป็นสองสี่ห้า
ครับ หรือว่าสี่ห้าแปด
หรือสี่ห้าแปดจังสี่ก็ได้เนาะแล้วก็สี่ห้าศูนย์
ครับ
สี่ห้าศูนย์ก็งามเนาะท่านผู้ชมศูนย์สี่ศูนย์ห้าคำเกี่ยวกับมักอยู่
ครับ
สองสี่ห้าสี่ห้าศูนย์จังสี่ก็ได้ ค่ะ สี่ห้าแปดหรือจะเป็นสามสี่ห้าเลขพี่น้องเนาะสามสี่ห้าจังสี่ก็ได้เนาะค่ะ ก็พิจารณาเบิ่ง
ครับ
ถ้ามักตัวใดก็นำไปเสี่ยงโชคเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามันอาจสิไปตรงกับเลขฝันเลข ขอหลวงปู่สวงเลขสำนักอื่นก็ค่อยมาเปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะค่ะแคปหน้าจอเก็บไว้สำหรับปฏิทินเงินล้าน ของทุกต้นงวดสิลงให้เบิ่งค่ะ งวดนี้สองสำนัก บ่บ่ค่อยคล้ายปานปานใดเนาะค่ะจะคล้ายกันก็มีก็คือมีเลขสองกับเลขห้า มีเลขสองกับเลขห้าเนาะ
ครับ
ค่ะมีเลขสองเลขห้ามีเลขสี่เลขห้า ที่คล้ายกันเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้
ครับ
สำหรับปฏิทินเงินล้านค่ะ บางทีก็ แนมเห็นก็แตกต่างบ่คือกันบางคนเบิ่งได้ก็ได้บางคนเบิ่งบ่ได้ก็พลาดไปเนาะค่ะสำหรับเลขไขว้มันก็คือว่าละค่ะมันต้องแปลเอา ค่ะคันมักตัวใดก็นำไปเสี่ยงโชคได้เนาะค่ะสำหรับคลิปปฏิทินเงินล้านของงวด สิบหก กรกฎาคม หกห้าก็มีซ้ำนี้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้คำเกี่ยวก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเดี๋ยวติดตามเลขฝันแม่นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้คือเก่าเนาะค่ะติดตามรับชมนำเนาะค่ะช่องเขยอีสานใต้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่มาให้กำลังใจตลอดบ่ว่าแต่เบิ่งและนำไปซื้อหรือเบิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเบิ่งเพื่อแนวทางเบิ่งเพื่อความบันเทิงก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ